คนเราน่ะ มัน จะดีหรือไม่ดี ถึงที่สุดจะเป็นอย่างไร เรามาดูตอนปิดฉาก ดูตอนปิดฉากของชีวิต เราจะเห็นว่าบางคนนี่จบฉากไม่น่าดู บางคนจบฉากน่าดูจริงๆก็คือตายอย่างน่าดูจริงๆตายอย่างมีสติ บางคนนี่ตายไม่เป็นท่า คือถึงที่สุดนะเราตายทุกคน ไอ้เวลาเนี่ยเต้นกันไปเถอะใครจะเต้นยังไงก็เต้นกันไปตามวิถีทางของกรรม ที่หลีกเลี่ยงกันไม่พ้นแต่ว่าถึงที่สุดตอนตายจริงๆจะตายกันอีท่าไหน จะตายกันอย่างไรพร้อมหรือไม่พร้อม ถ้าตายอย่างไม่พร้อมเต็มใจตายแล้วก็เหมือนกับมีใครมาฉุดกระชากลากไป ไม่เต็มใจจะไป แต่คนที่เขาพร้อมแล้วนี่ เขาไปได้อย่างสงบไปได้อย่างสบาย เนี่ยเราจะเห็นว่าที่สุดของชีวิตเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ แล้วเราทุกคนน่ะหนีความเป็นอย่างนี้ไม่พ้น เราต้องตายทุกคน ถึงที่สุดเราต้องตายไม่มีใครเลยที่จะหลีกเลี่ยงจุดนี้พ้น ชีวิตจะดิ้นรนไปยังไงก็ตามมันก็ถึงที่สุดที่ตรงเนี้ย แต่ว่าเราจะตายกันอย่างไรเท่านั้นเอง ถ้าคนฝึกจิตมาดี ก็คงจะตายดี ถ้าฝึกจิตมาไม่ดี ไม่รู้เลยแม้แต่เรื่องของความตายไม่ยอมรับในเรื่องของความตาย ก็จะตายอย่างชนิดที่ต้องฉุดกระชากลากถูกันไป ไปอย่างไม่เต็มใจที่จะไป ซึ่งลักษณะอย่างนั้น ไม่ดี คติที่ไปก็คงจะไม่ดี เหมือนกับที่บุคคลเขาพร้อมแล้วจึงจะไป ฉะนั้นในทางสภาวะ ของรูปนามเนี่ย ที่ท่านได้แสดงไว้ ในลักษณะของวิถีจิต เราจะได้รับความรู้ อยู่อย่างหนึ่งว่า ในทางนามธรรม คือจิตและเจตสิกซึ่งเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น ยังรู้ได้ด้วยความรู้สึกเฉพาะตนเฉพาะตนเท่านั้น แต่โดยสภาวะของนามธรรมแล้ว มันมีระเบียบ มันเป็นไปตามระเบียบเป็นไปตามสภาวะของมันเอง นี่คือธรรมนิยาม มีความละเอียดอ่อน เดี๋ยวเราศึกษาดูสภาวะจิตแล้วเราก็จะเห็นแม้แต่ ขั้นเข้าสู่นิโรธสมาบัติเขาก็มีระเบียบมีวิธีการเป็นไปตามสภาวะ แล้วก็เป็นไปเอง นี่แหละคือธรรมนิยาม ฉะนั้นเมื่อถึงที่สุด แห่งการ ปฏิบัติ หรือแห่งการบำเพ็ญความเพียร มันก็จะเป็นไปตามวิถีอย่างนี้